ไปเอ้ยลิงปีนี้อันนั้นน้องตัวซีของกินเด็กเนี่ยเยอะ
เอาช้อนมานั่ง
น้าบ้านนั่นกุย
แต่แก้มหนูไม่ได้กินหนูลุกมาทั้งพี่ไหม
บัวอยู่กับที่กลางคุย
อือหือเป็นตาแสบแถววะ
กินอยู่บ่
ดีจ้ามาแล้วจ้ามาแล้วจ้าเพื่อนๆนี่ เก็บ ผักกระชีกระถินริมรั้วไปกิน ส้มตำเพื่อนๆ จินตราบอกว่าให้เก็บไป ยายเก็บก่อนเด้อ ใช่เขากินข้าวแล้วบ่ยาย มัวแต่ ทำสวน มัวแต่ทำกับข้าวให้พี่หมื่นอุ้ยสวยๆทั้งนั้นเลย พ่อยายตาตัดออกนี่ ยายเขาเก็บก่อนนะ อืม อุ้ยสวยเพื่อนๆไป ตำขนมจีนเนาะ ไหน อือไอ้ไอ้ไอ้ อู้ไอ้ไอ้ไอ้ ขมเอาหมดเลยหมกเมือกไอ้ก็มันเปียก โอ้กระจิ้มมือมรถ
จิกยอใจจิกยอจิกยอ
มือมเนาะ จิกมาวะ
จิกให้หนุกเธอวะ
เออ อยู่ตกตรงเมืองนอกโอ้มือมละออบเลย
เอออย่าตะตุกก็
ใส่หมกเมือกไอ้ไม่เปียก
เอออึดอัดนะ
อืมไอ้ท่าดู ขยัน <laughs> ผักมาตั้งแต่เช้าป่านนี้แล้วยังไม่ไปดูดูกะเพรากระถอนทิ้งเสียดายเด้
ไม่เสียดายค่ะเยอะแยะค่ะ
ไปไหน
ไปบ้านไม่ถูก
ใครไปบ้านไม่ถูก
น้องเพลงเพลง
โอ้ พอล่าได้ปลูกยังอะพอล่า
เน่เราพอเคลียร์นะ
อ๋อปลูกผังคะเนี่ย
บอมันก็ ยังไม่ได้เอาไป
อืม
เล็กๆค่อยเซน้ำไปก่อน
ไอ้ต้นอะไรนี่มะละกอพันธุ์อะไรนี่
ฮอลแลนด์ฮอลแลนด์
เออ อันนั้นเอามาแล้วนั่น แต่ตามติล่ะตะลองทำไมมันเป็นใจอย่างงี้วะ
โอ้ยไปให้โอ้ยไปให้ โอ้ยไปหานี่ให้นน
ไปเก็บ
เคยเองยิงเธอเองสันรู้
เอาเยอะไหม
ลกมาพอตึกจมูกตึกไหน
ตำขนมจีนโอ้ไอ้นั่นละออเจ๊วะ
พี่ยางแต่กันจะแช่ตู้ตุก
มืม มืมละออเจ๊วะ ตัวอยู่ตัวแปลกหนึ่งลูกมา
ยังเราประบะเต้ามุกรูได้ตัว
ไอ้นู่ตัวไอ้เต่า
เราจะพี่ยังฮะ
ไปไป ตำขนมจีนใส่กระชาย เอาให้ไปผัดปลาดุก โอ้ยหอมพนักงานล้างถ้วยก๋วยเตี๋ยวได้กินก๋วยเตี๋ยวฟรีปะเนี่ย
กินเลยถ้วยหนึ่ง
กินละถ้วยหนึ่ง ได้กินฟรีวะเนี่ย เดี๋ยวยายตาจะไปช่วยล้างด้วยถ้าได้กินฟรี ถ้าได้กินฟรียายตาก็จะช่วยล้าง
ไปถามไปฝนที่ล่ะ
บอกเดี๋ยวไปถามก่อนนะ
ช่วยก็ห้องเย่ไอ้ข้อไอ้มันเย่เด้อไป เอาอยู่ไปแล้วค่ะไอ้เกิดบ้านไทยเจดำมันเย่ลำนึงน้องลือ เอาเจนอีไอ้นี่
ปลูกได้กินยุเรดิตเนี่ยดินแบบมันดินทรายน่ะ ดินมันไม่เหนียว
ดิน
บ้านฉันดินมันเหนียว อืม
เออ
บ้านฉันดินเหนียวปลูกไม่ค่อยได้ว่าจะเอามาปลูก
อยู่ได้ยินว่าเอง
ฉันว่าจะมาปลูกส่วนมากฉันปลูกไว้บ้านยายพรแหละถึงได้กินน่ะเรดิตอ่ะ
อ๋ออันนี้พัก อ๋ออันนี้พักปะปะมันมัน เออ
อืม ดูเพื่อนๆสวยมากเลย จินตรามันเขาขุดเอาที่ปลูกผัก อือหือ ต้นยังไอ้นั่นอยู่เลย เดี๋ยว กลับเมืองนอกจะขุดเอาไปด้วย นี่ขุดใส่ตู้เย็นไว้ ล้างใส่ตู้เย็นไว้ทำขนมจีน ดูดิสวยมากเลยนี่ ว้าย
ยี่ หักจังรีนังรีนังมีพระนี่
เธอรวยมันจะเรียนใต้ทางเตาพองไอ้สี่ตาสี สีไอ้เตาพอง สี ไปน้ำไปน้ำใครมาสอน โอ้ไปด้วยไปด้วยสี มันลือบ่ ไปกับบัวพันธุ์ดีกว่าอยากเรียนอยากเรียนอยู่ไหนภาษาอังกฤษนั่น
ก่อนย่าง
โอ้ไปด้วยฟรีสองเดือน เขามาสอนภาษาอังกฤษ ไปเรียนด้วย
ไปดิจะให้จะปิดก่อนนั่น
มันลือบ่ไทยหนึ่งตัวพอ สี นี่ครูมาสอนภาษาอังกฤษฟรีสองเดือน ว้ายไปนำดีกว่า อยากเรียน เป็นความรู้ เพื่อได้ผัวฝรั่ง <laughs> จินไม่ไปบ่จินตรา
ใจ
อ้าวคือบ่ไปวะ
ยังจักมาเต็บเลยตรัง
บอกไม่อยากได้อยากอยากได้ผัวไทยเออไปอยู่ไปทางนั้นอ่ะ เดี๋ยวฉันจะไปกับบัวผัน
เอา
อุตส่าห์เสียสละให้ได้นะอุตส่าห์ไม่กิน เขาบอกว่าเหลืออยู่สองสามถ้วย
รอ
เขาบอกอยู่เลย
รอเนียน
แล้วไอ้บ้านอาฟี่มาฟี่เป็น
สูงตั้งปะจินเลย
โอ้คนจินสูงแต่ว่า
น้ำเย็น ให้ได้หลายหลาน
สูงกว่าของฉันอีกฉันไม่สูงเท่านี้
ไม่ของใครสูงกว่าของประเด้ง
ของแกเอ้ยของแกของประแดงเหมือนกันพอกัน
ของประเด้งเสริม
สูง
ร้อยห้าสิบเอง
สูงสูงเห็นว่านี่สูงก็
นี่เขาซื้อเกิบส้นสูงแล้วก็กระเป๋าลากจะไปหาผัวฝรั่ง
ก็ยังเริ่มต้องพาไปเรียนภาษาอังกฤษ
นี่บังตาเอว
ไอ้ท่านนึงตาพงเองหนู
แต่ว่า
แต่ว่า โอ้ยลือไอ้เรื่องเยอะถ้าเฟรียงก็จ้อง
เรียนฟรีไหน
โอ้
ตะเรียนหง
ยมันสิเลิกของป้า
เขาอมนี่
เออ
เออ
มือไม่ใช่หมดแล้วบอนั่น
จองรีนแน่จองรีนจอง
เอาไว้ให้ร้านอันหนึ่ง
เอามันไม่
รีนได้เต้ติด
พูดไม่ได้ภาษาอังกฤษพูดไม่ได้เออพูดไม่เป็น
เสร็จนะ
อันนั้นเป็นภาษาเยอรมันเลย
มาซิมาเสีย
เออ
หมดดอนหมด
เอ๊ะมันเหล็ก
แม่อุตส่าห์
ทีก็
เกิน
เสียสละให้เขากินแล้วเราจะไปกินส้มตำไหนลองว่าอะไรลองแล้วอะดักมือ
เขาเอาโนจราจุ
โอ้ยอีกแล้ว
นำมันจังอ้อเติมก็ได้
เต้นให้ดูหน่อยเอ็มละปัดละปัดละเลย
เอออย่าอมเราไม่ครองอันเจ็บเต้เต้
เต้นเบิ้งมึงทาย
ถ่ายทำไมล่ะคะ คนถ่ายทำไมเปลี่ยนเสื้อคะ คนถ่าย คนถ่ายมัวแต่จีบผู้บ่าวเหรอคะ พอแล้วค่ะ นี่มาดูโคกใส่อะไรคะ ให้ไปให้ยายตาดูด้วยนะคะ ใส่ปลาเด็ก ใส่ปลาเด็กตอน แก้มแก้มนี่ เห็นปะ โคกปะนี่ให้เบิ่งโคก
นี่นี่ใครใส่รองเท้ามีกลับบ้านไปใส่รองเท้า
อร่อย ว่าเนี่ยถ่ายสนำนะกันใดละพึ่งอ่ะ
เพื่อนได้ถือไงบ่อยากดังนะ ประมาณ เดี๋ยว
ไปเอ้ยลิงปีนี่อันนั้นน้องตัวซีของกีเด็กใหญ่เออ
เอาช้อนมานำ
น้าบ้านนั่นกุย
แต่แก้มหนูไม่ได้กินหนูลุกมาทางพี่ปะ
นัวอยู่กับที่กลางคุย
อือหือเป็นตาแสบแถววะ
กินอยู่บ่
อือหือ
เดี๋ยวก็เรียกโคเรียกเรียกคอมอัน จะ
ต้องไลฟ์เด้อบ่ต้องไลฟ์
โอ้ย ไม่บอกสไลด์สิ
บ่ต้องไลฟ์เด้อ
ซีกันเอาใส่จ้วง
เนี่ยอันนี้จู่
มันด่าอมดู
มันก็กระบอก
มาด่า
<laughs> ด่าที่ด่าเมื่อด่าอมดูอยู่ล่ะ
มันกินกระบอกเอ่ยบ่ล่ะ
จ้ากินโชว์กล้องหน่อย
โชว์เต้
กินน้ำเอ๋ยก้อนแบบ
ไม่ยังเมาพอกิน
มี กินปลาลูก ส้มตำ
ผักหอม
แต่บ่มีที่นั่งนะ
แม่อันโรขายเกี่ยวที่ชูที่มือตัวเอง
หาสาย
คุณ
กิน
ไป
เนตก
นั่งน่ะ
ห่อนแดดอีก
เนาะ
ปูน
ตาขัดแต่ว่าเยสริน
พูดหาสายไป
นี่
เอ้ยยืนหาวมือ
ที่บ่ฝ่าย
เออ
เออโอ้
ไปให้ไปปูรอไป
ห้าตับ
อือที่เจ๊ให้เจ้า
บ่
ห้องขัดตะปูกันใจอันคุยสอบ
ไปกินจะพูน
เนี่ยแม่สีพอกเลย
จ้าเด็ดบน
อืม
แม่กินน้ำที่นี่แหละ
เอาผักออกเลย
นั่งกิน
อืม ปิ้งปิ้งเลย
อืมข้าวเหนียว
แม่น
สีช้อนอยู่ไหน
อืม
เวลากินก็หันหน้ามาทางนี้
ช้อนล่ะ
แม่น
อ้าว
พอหน่อยด้วย
ก็
เออ
เค็มว่ะ
เค็มเอ้ยยิงสาม
เข้มติ
แบบแปรงฟันเนาะ อีซียังว่าบ่เข้ม
น่ะเป็นคนกินเค็ม
ค่อยทำมาเค็มมันไม่หวาน มันเค็ม
ได้ยินเขาพอดีหวาน
พอดีแล้ว
เอออร่อยแล้วแหละหมดบานนี่แต่ก็หมดเบรกให้สิ เอ๊ะตุจัดเฮ้ย เนี่ยอีซี
โอ้ยเพลงกัน
ซีก็เซอร์กีทา
เออ
เดี๋ยวบางเงี้ยเรื่องเดเนียงเงี้ยสดับดา
เออเออ
ตะแบเลิกบางกินน่าจะโอ้ยมีปะเนาะคนไทย
เออ เออเออเออ
กินตุจัดกินงอน
อืม
บางเลยนำกินตัวช่างจอมไม่ซื้ออะไรหรอกกด
ไปยกมาลังเลย
อยู่มัวลังเลยเจียไอ้ชายยังติ้งมุดให้เป่าแม่ก็ไม่ทากระเป๋ายืมจ้ะ
กระเป๋าหลากกันนะ
เออ เนี่ยอามาเห็นยัง
อ้าวทำไมจะกินน่ะ กินน้ำกันนี่ก็ไม่อยากกิน
โอ้ยแกมาห้องเกินปีครับพวกนี้ แต่ชายบ่กินบ่
เมื่อกี้มันบอกว่าก็ขี่ไป
อืม
ยื่นหาไฟเดือน
เมื่อกี้ก็บอกว่าอยากกินอยู่
เท่าไหร่
สามร้อยสี่สิบห้า
มันฝนจะตกเลยเนาะ
อืม
กระซีเท่าไหร่
สามร้อยห้าสิบ
อ้าวไม่ได้เสียเดือนนี้
สองร้อยก็จะสองร้อยกว่าบาท
ยังขับเรื่อง
อืม
ผัวบ่คอยอยู่เฮือนเด้เห็นบ่เดือนนี้ผัวบ่คอยอยู่เฮือน
อืม
เอาค่าไฟไม่ถึงไม่ถึงสองร้อยเขาไม่เอาเงิน
เดือนต่อไปถึงจะได้เสีย
ก็เอาน้ำในตู้เลยนะ
สามร้อยสิบห้าบาทห้ามเกิน
รัดจ่าย
ไปเบิกหรือยัง
อีหยังมันได้อยู่บ่เงินสดมันหายอยู่บ่
มันบ่ได้
เดี๋ยวโอ้ย
ไม่ได้ดอกขนาดที่แม่มือเดือนเดือนละบ่ค่อยถึงสามร้อยยังบ่ได้เลย
มาอันคือคุยเนาะจะไม่ได้บาท
มันบานเตะอมไปชกอ้อยหอย
มันมันเบิกไม่มันเขาไม่ได้ให้กดเป็นเงินสดแต่ว่าเขา
เขาช่วยแค่ถึงแค่อันนั้นซื้อๆมา
เขาสิเอามาตัดเป็นเสียบ่เสียจังสีนะอืมใส่บ่หอดก็บ่ได้เสียจังสีเขาสิเอามาตัดเป็นจังสั่น
อันมันฮอด
แต่ว่าเขาบ่ได้
มันไอ้คนที่เมืองมันคุย
ละแปดสิบแปดบาท
เออของแม่ของแม่ก็ ปีรวยเจียง
ถ้าสามร้อยแล้วไม่ได้
ขับตึก
กินทำยัง
ตึกมันเต้นหมดเลยเดี๋ยวนี้ ทันแพงหนูให้มันยายใส่ออกแท้แต่ชิ้นมาเปิดน้ำทุเรียนไว้ตลอด
เบิกตุกมันปรับ
แม่หนูกินเบิด
หอม
คนนี้ก็ขายลูกชิ้น
มันไปเอาของสำนีมายังแน่นเลย แต่ทองมันก็เต็มพอแห้งแล้วเอือสี
ไปยังเกิดบ่วะ
มึงข่าวบ่หนู
เอาช้อนหลัง
มันดำนี่ตาที่บาดเจ็บโอสริ
ไปซื้ออยู่ไหนน้ำปั้น
นี่มันระบาย
เดี๋ยวป้า
กินแบบไม่อ้วน
ไปตรงนั้นวันไปจักรยานไปลูก
ผูบันไดเลื่อน
เลยบาย โอ้
อันละหญิงมันเป็นบัญชีพอสนะสนาม
บางเนี่ยเนี่ย
กินอะไร
ลูกทำเจ้ามือเฉย
ไอ้คนนี้เอาข้างเลย มันเอามุย
ไม่ต้องเอาอะไรเลย
โอเค
ต้นมันซีพอสนะ